ตอนช่วงนั้นจะมีเขามาสูบซ่วมที่โรงเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปขอ ก็ถือถังไปขอ
พี่ครับขอหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่งงเหรอคะเราไปขอเขาอะไรเงี้ย
ขอหน่อย
สำหรับที่กำลังจะไปทำนะคะ ก็จะเป็นค่ายลงหมู่บ้านเนาะกิจกรรม ชื่อพลังต้นกล้า พวกเราจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตชนเผ่าชุมชนที่อยู่ห่างไกลเนาะ
คือหนูกับแก่นจะเป็นคนรับหน้าที่คือไปจ่ายตลาดให้แม่กันทุกวันแล้วก็เลยเกิดปัญหาว่ามันเจ็บจังเลยเวลาหิ้วถุงไปไหนมาไหนเพราะมันหิ้วนานแล้วหนูก็เจ็บ
แก่นคือน้องคนนี้ อ่า ครับ
ค่ะก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Young Power นะครับ รายการที่จะรวบรวมเอากลุ่มคนต้นแบบนะครับ ที่เขามีความรู้ความสามารถนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรนะครับ เขามีวิธีการพัฒนาตัวเองอย่างไรนะครับ ติดตามให้ดีกับทั้ง 3 ช่วงของรายการกับ Young Power ครับ ถ้าเราพูดถึงสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็อาจจะไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะได้กลิ่น หรือว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนำสิ่งเหล่านี้นะฮะมาก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ เกิดก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะเป็นได้อย่างไรนะครับ น้องกลุ่มที่ผมพูดถึงนะครับเขามาจากโรงเรียนสันทรายวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ครับเขาทำได้อย่างไรและน่าสนใจแค่ไหน ไปติดตามกับช่วงแรกท็อปไทย Top Teen ครับ
ไม่เคยคิดกันไหมเอ๊ะเรามาทำอะไรกับเรื่องเกี่ยวกับอึกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนๆเราก็ทำไปแล้วอะครับ
ครับ
ทำให้สุดๆไปเลยกันแล้วกัน
อ่า
ถ้าอนาคตเราเจออะไรที่มันลำบาก อะไรที่มันหนักหนากว่านี้ เราก็ยังมีจุดนี้ที่คอยเป็นกำลังใจให้เราคอยเตือนให้เราว่า เรายังเคยทำนี้สำเร็จได้เลย อนาคตเราก็คงจะสำเร็จได้
Now it's time to begin the honorable mention.
From Thailand, Patakarn Pautahan, Tirapat Utama, Panada Wong Akaji.
และตอนนี้นะคะโนก็อยู่กับเจ้าของผลงานค่ะ การผลิตก๊าซชีวภาพจากถังหมักสิ่งปฏิกูลเพื่อชุมชนน้องๆโรงเรียนสันทรายวิทยาคมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม3 คนจริงๆแล้วมี 4 คนใช่ไหมคะ
มีสี่คนครับ
มีน้องดิว
ดิวครับ
น้องนุชน้องอ้ำแล้วก็
นิ้ง
น้องนิ้งแต่วันนี้น้องนิ้งติดธุระใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปยังไงมายังไงพวกเราถึงได้มาทำโครงการนี้ขึ้นมาจนถึงกับได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะเป็นรางวัลอะไรคะน้องดิว
ครับ เป็นรางวัลชนะเลิศครับ สิ่งประดิษฐ์เพื่อรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ
ค่ะ
เป็นโครงการของบริษัทปตทครับ
ค่ะ
ตอนนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเข้ามาในห้องตอนนั้นกำลังเรียนชีววิทยากันอยู่ครับแต่ว่าอาจารย์ก็มาถาม ก็อาจารย์เข้ามาว่าตอนนี้บริษัทปตทก็มีโครงการสร้างสิ่งประดิษฐ์ครับเพื่อรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ
อ่า อ่า
ก็ตอนแรกเราก็เรื่องแรกกันจะทำดีไม่ทำดีใช่ไหมครับ
อ่า
เสร็จปุ๊บอาจารย์ว่าเออมีเงินรางวัลให้ด้วยนะ40,000 บาทโอเคครับมองหน้ากัน4 3 4คนทำโอเคบอกยกมือบอกอาจารย์ทำครับก็ทำ
<laughs> ค่ะ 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 พอตอนนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่ามีงานนี้นะใครอยากจะส่งเข้ามาประกวดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เรามีการคุยกันไหมคะว่าพอบอกว่าภัยพิบัติปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นเราคิดอะไรยังไงกันบ้าง
ตอนนั้นก็คิดๆกันครับมีจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ ภัยพิบัติใช่ไหมครับก็ไม่รู้
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็เลยแนะนำว่าให้ลองไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ search ไปครับเราไปเจอตรงที่ว่าสิ่งปฏิกูลครับแล้วก็ตอนที่น้ำท่วมเนี่ยเราได้ยินข่าวว่าแบบมีสิ่งปฏิกูลอุจจาระเนี่ยครับ
อืม
ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
อาจจะถ่ายลำบากสถาน
ใช่ครับ
จะไปถ่ายห้องน้ำก็น้ำท่วมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็อาจจะถ่ายตรงน้ำเลยก็ได้ใช่ครับก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องก็เราก็คิดว่าคนจะเอาตรงนั้นนะครับมาทำเป็นอะไรดีเราก็เลยคิด
ค่ะอืม อืม
ว่าเราจะลองทำถังหมักก๊าซชีวภาพจากสิ่งปฏิกูลครับ
อืม ค่ะทีนี้เราเริ่มมีการหาข้อมูลกันยังไงว่าเอ้ยทำแบบไหนดีหรือว่าเอ้ยรูปแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมีการพูดคุยกันมีการแบ่งหน้าที่การทำงานมีการหาข้อมูลยังไงบ้าง
ข้อมูลมีใกล้ๆแถวๆโรงเรียนเราครับก็จะมีที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ทำถังหมักสิ่งปฏิกูลเหมือนกันแต่เขาใช้มูลสัตว์
ค่ะ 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 อืม
ใช่ครับแต่เราทำเป็นมูลคนเขาทำกันยังไง
คือมีพี่ทางแม่โจ้เนี่ยเหมือนเป็นเหมือนที่ปรึกษา
ใช่ครับ
ในตอนแรกใช่ไหมคะแต่ทำไมเราเลือกที่จะเน้นมาทางมูลคน
ใช่ครับ ปัญหาของเราคือ มูลคน
ปัญหาคือมาจากคนเพราะคนคือได้รับผลกระทบโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้ว ก็มาจากคนด้วยอะครับคนถ่ายออกมาแล้วก็เลยเอาตรงนั้นเนี่ยครับมาใช้
ค่ะ รู้แล้วว่ามูลคนนี่แหละที่ต้องใช้เพราะว่าหนึ่งคนก็ได้รับผลกระทบโดยตรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถึงช่วงทดลองนี่ วัตถุดิบของเราหลักๆเลยก็คือมูล
มูลคน
เอามาจากไหนกันคะ
ครับมูลคน
<laughs>
เราก็ห่อมากันเองครับ
ก็คือจากนี่แหละในกลุ่ม
ใช่ครับในกลุ่มห่อมากันเองแล้วก็จากเพื่อนๆตอนช่วงนั้นจะมีเขามาสูบซ่วมที่โรงเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปขอก็ถือถังไปขอ
พี่ครับขอหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่งงเหรอคะเราไปขอเขาอะไรเงี้ย
ขอหน่อย <laughs> ก็ยังงงครับ
เขาก็ทำหน้าสตันอยู่แป๊บ
เขาถามไหมคะว่าเอาไปทำอะไร
ค่ะก็บอกเขาไปว่าจะมาทดลองทำแก๊สชีวภาพ
อ๋อ ทีนี้พอเริ่มที่จะลงมือทำเนี่ยช่วงที่ทดลองด้วยเก็บข้อมูลด้วยมีเรื่องราวอะไรสนุกสนุก บ้างไหมคะ
เรื่องของอ้ำนะครับ
เอาเรื่องของอ้ำแต่เดียวจะเล่า
เดี๋ยวจะเล่าครับ
ค่ะ
เรื่องของอ้ำห่อ ของตัวเองมา
ของอ้ำมา
ค่ะ
ของตัวเองมาแล้วก็ตอนนั้นเช้าครับ
ครับ
ที่ห้องหมวดนี่ใช่ไหมครับจะมีที่เก็บ เนี่ยนะครับที่
มีถัง
อ่า
เก็บถังเก็บ
ค่ะ
วางอยู่หนึ่งอัน
ใช่ครับอ้ำก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นก็ลงมาก็ปกติ
อ่า ค่ะ
มีหมาครับสุนัขในโรงเรียนสุนัขในโรงเรียนมาคุยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาคุยของอ้ำ
ตามมาเลย
<laughs> มาคุยของอ้ำกระจุยกระจายเต็มหน้าห้องหมวดเลยไงครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจารย์หัวหน้าหมวดก็เลยต้องเป็นคนเก็บกวาด อาจารย์มาเล่าให้ฟังว่า คือมันเกลื่อนเหลืองๆเกลื่อนเต็มพื้นอะไรเงี้ยครับอาจารย์มาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่อาจารย์เก็บกวาดเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็ไม่กล้ากินอะไรเละๆเลยไงครับ
<laughs> คือพี่เข้าใจอาจารย์เลยนะ <laughs> คือเดี๋ยวคือคนทำเนี่ยเจ้าของก็ไม่รู้ก็ไม่ได้เป็นคน
ครับครับ ไม่รู้
ไม่รู้
เก็บด้วย
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่คนทำนี่คือคนมาเก็บนี่คืออาจารย์แล้วอย่างคนอื่นนะคะของอ้ำมีอะไรละ
ครับ
ของคนอื่นมีไหม
มีครับตุ้ย ของไอ้ตุ้ยครับผม
ตุ้ย
ดิว
อ๋อดิวอ๋อดิวตัวอีกชื่อหนึ่งคือ
ของดิวอ๋อ <chuckles>
ดิวโอเค
ตุ้ย โอเคอ่ะของน้อง
ครับของดิว
ก็
ดิวคือ
ตอนนั้นครับตอนที่ถังเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะ ดูดน้ำ
ค่ะ
ไปตรวจครับ
ค่ะ
ไปตรวจว่า
เราใช้อะไรดูตอนนั้น เป็นเครื่องมีเครื่องแบบเป็นสายว่า
สายยางลักน้ำครับ
การลักน้ำค่ะ
การลักน้ำ
อ๋อ โอเค
ดูดจุดๆไงครับก็ดูดครับก็ไปดูดเสร็จปุ๊บดูดเลยครับ <laughs> เข้าคอเลยครับ
มีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างตอนนั้น
ก็
ครับไม่ได้อยู่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นอยู่กับอาจารย์
อยู่กับอาจารย์
ก็เด็ดกระเจี๊ยบครับอาจารย์ไม่ให้เด็ดกระเจี๊ยบกินเลยเด็ดกระเจี๊ยบกินเลยก็เด็ดกระเจี๊ยบกินมันแบบอวมๆตรงคอไงครับพี่เข้าใจนะเข้าใจ
อ๋อ เข้าใจพี่เข้าใจเดี๋ยวมันจะเห็นภาพไปมากกว่านี้นะ
เข้าใจ ครับ
แล้วก็ยังคิดจะทำกันอยู่ค่ะไม่อยากไม่เคยคิดกันมาเอ๊ะเรามาทำอะไรกับเรื่องเกี่ยวกับอึกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือยังไง ไหนเราก็ทำไปแล้วอะครับ
ครับ
ไหนเราก็ทำไปแล้วก็ทำให้สุดๆไปเลยก็แล้วกัน
ทำให้สุดๆไปเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ไหนก็ทำแล้ว
ค่ะทีนี้ลงมือทำจริงพอทำออกมาครั้งแรกนี่มันเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกนะครับ
อืม
ตอนแรกเราก็อยากรู้ก่อนเราก็เลยทำเป็นอันเล็กก่อนใช่ไหมครับว่ามันเกิดแก๊สจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม
พอมันสูงขึ้นมาปุ๊บรู้ว่าเฮ้ยเกิดแก๊สจริงเราก็มาทำเป็นขนาดกลางครับเพื่อจะวัดดูว่าแก๊สที่เราได้น่ะติดไฟจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาแค่มูลโคนผสมกับวัวแล้วก็มูลโคนผสมกับหมู
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ ตอนจะจุดไฟนี่เสี่ยวไหมพี่ถามจริงกลัวมันจะแบบว่าปึ้งปังขึ้นมาไหม
ก็
ยืดแขนประมาณเนี้ย
<laughs> คือหยุดจุดห่างๆหน่อยอะไรเงี้ย
กลัว กลัวครับกลัวกลัวเหมือนกันเพราะก็ไม่เคยอะครับเกิดมาก็ไม่เคยยุ่งอะไรกับพวกนี้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ลองทำดู
อืม
แล้วก็รู้ว่ามันก็ติดไฟเหมือนกันเราก็เลยมาทำอันใหญ่สเกลใหญ่ขึ้นก็ทำเป็นถังอันใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะพอมันต้องใช้ปริมาณวัตถุดิบหลักเยอะๆนี่เรามีการไปเอามาจากไหนหรือว่าไปขอไปเจรจาเขายังไงบ้าง
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องทำเป็นขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะเลือกใช้ starter เป็นมูลวัวกับมูลคนค่ะ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับมูลวัวเนี่ยเราก็ไปหาได้ที่ฟาร์มใน
อืม
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะเขาก็จะมีเลี้ยงสัตว์เกือบทุกประเภทอยู่แล้วเราก็ไปเลือกมา
ค่ะ ค่ะ อย่างพวกเราต้องทำอะไรที่คลุกคลีอยู่กับมูลพวกเนี้ยค่ะกับอึอะนะกับอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านเรานี่คุณพ่อแม่มีการแบบพูดกับเราไหมว่าเอ้ยทำอะไรอ่ะนี่วิจัยอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกแม่ไม่คุยแม่ไม่คุยด้วยเป็นเกือบอาทิตย์นะครับ
ทำไมอ่ะ
แม่แบบ
เหมือนกันเลย
หอบไปอีกแล้วเหรอ ไม่คุยพอไปแล้วเพิ่งเห็นแบบเป็นถุงหอบไปแล้วเหรอก็เงียบก็ไม่ค่อยคุยตอนเช้านะครับจะไม่ค่อยคุยไม่รู้เลยครับ <laughs> ไม่ค่อยคุยเลย
แม่ไม่คุยด้วยเพราะว่าเอาอันนี้มาโรงเรียนทุกวันแล้วแม่เขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมเขาถึงแบบ
เอานั้นไปด้วย ครับ
แล้วเราบอกได้คุยกับทางที่บ้านไหมคะว่าแบบเฮ้ยเรากำลังทำอะไรกันอยู่เรากำลังทำไอ้นี่นะเราทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คุยก็ช่วงแรกๆครับแม่จะแบบรังเกียจนิดนึง
แม่รับไม่ได้
แม่รับไม่ได้แม่ยังรับไม่ได้ครับแล้วก็หลังๆมาก็ชินก็ชินก็ชินไปเลยครับ
ค่ะ อืม อืม ชินเลยนู้นเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะแม่ไม่คุยด้วย
แรกๆ แสดงว่านอกจากจะ เราเรียนหนังสือเสร็จเช้าเราก็จะขนวัตถุดิบหลักของเราเนี่ยมาทุกวันใช่ไหมคะแล้วเราเอาเวลาช่วงไหนในการทำงานสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ที่แบบว่ามีการนำมาทดลองมีการลองจุดไฟมีการต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้เวลาช่วงไหน
จะเป็นช่วงเย็นช่วงเย็นของทุกวันครับ
หลังเลิก
หลังเลิก
หลัง
เรียนค่ะ
เรียนใช่ไหมคะ
เลิกเรียนใช่ครับก็จะเอา
อืม
มาเติมเอาของตัวเองมาเติมบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำงานต่างๆครับตอนแรกตอนที่มันยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องมาทำงาน
อืม
มา
มาทำตัวถัง
ทำตัวถัง
ให้เสร็จอะค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเรามีระยะเวลานานแค่ไหน
ก็
ในการเตรียมตัว
เกือบเดือน
ประมาณ1 เดือน
ครับ
1 เดือน
ก็รีบทำกันนะครับต้องก็
อืม
ทุกเย็นต้องอยู่เย็นคาบว่างคาบไหนที่ไม่ได้เรียนก็ต้องมาทำ วันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาทำ
อืม ที่มาทำนี่ต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ก็ตอนแรกๆเอามาเติม
เติมแหละเอามาเติมหนึ่ง ค่ะ
ออกเหล็กเป็นโครงให้ด้วยทำเชื่อมทดลองทุกวันนะครับพอแก๊สขึ้นเสร็จปุ๊บก็ทดลองเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทดลองต้มน้ำอุณหภูมิวัดอุณหภูมิแล้วก็ดูเซนติเมตร
ค่ะ
ของถังว่าลดลงไปเท่าไหร่ในเวลาเท่าไหร่
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับน้องๆไปแล้วนะคะเดี๋ยวพวกเขาจะพาไปดูค่ะว่าหน้าตาของเจ้าถังหมักสิ่งปฏิกูลเพื่อชุมชนนั้นหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็จะทำหรือว่าผลิตก๊าซชีวภาพได้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะโนก็อยู่ที่ผลงานของน้องๆนั่นก็คือถังหมักก๊าซชีวภาพใช่ไหมคะก็คือที่เห็นอยู่นี่เลย
ทั้งหมดนี้เลยครับ
รอบๆเราการทำงานเป็นยังไงบ้างอย่าง มีที่เห็นนี่คือมีถังอยู่3ส่วน
ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างแรกนะครับเมื่อเรามีสิ่งปฏิกูลเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็
วัตถุดิบหลักมาแล้วปุ๊บ
ใช่ครับเราก็ต้องเอาสิ่งปฏิกูลของเราใส่เข้าไปใน ดูตรงนี้
อ๋อเป็นท่อใช่ไหมคะเป็นท่อ
ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เป็นท่อครับ ใช่แล้วก็ต้องคนครับหลังจากเสร็จปุ๊บก็ต้องคน
ค่ะ อ๋อนี่ก็คือคนให้มัน
ใช่ครับให้มันเข้ากัน
อ๋อเป็นเนื้อเดียวกันก็คือไม่ตก
อ๋อ ใช่
ค่ะ
ตะกอนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
พอคนเสร็จปุ๊บทิ้งไว้1 วันครับ
ค่ะ
ถังเก็บก๊าซนะครับก็จะสูงขึ้นจากตอนแรกที่ไม่มีแก๊สนะครับมันก็จะสูงขึ้น
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าจริงๆแล้วมันจะเตี้ยกว่านี้ถ้ามันไม่มีก๊าซพอมันมีก๊าซปุ๊บมันจะดันตัวเองขึ้นมา
ใช่ครับมันจะ ใช่ครับมันจะไปแทนที่น้ำข้างล่างนี่ครับ
ค่ะข้างล่างเป็นน้ำ
ข้างล่างเป็นน้ำครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวนะแล้วพี่ถามนิดนึงคือแล้วอย่างถังตัวนี้คะถังตัวนี้มีไว้ทำอะไร
ก็ สมมุติว่า
เขียนว่าถังบำบัดใช่ไหมคะ
หมายถึงว่า
อืม
ครับผมก็พี่ใส่ไปทุกวันทุกวันใช่ไหมครับแล้วถังคราวนี้ก็จะล้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ล้นแล้วถ้าพี่เอาไปเททิ้งเลยหรืออะไรเลยมันก็ดูน่าเกลียดไปอะครับ
ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยจะทำถังบำบัดครับ
อืม
ซึ่งถังบำบัดของเราก็แบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะ
สองเป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็จะเป็น ที่ตกตะกอน
ค่ะ
แล้วก็ใส่ EM เข้าไปเพื่อช่วยในการย่อยสลายครับส่วนที่สองก็จะมีหินกรองแล้วก็ถ่านครับเพื่อดักจับตะกอนบำบัดกลิ่นแล้วก็ปล่อยออกสู่ธรรมชาติครับ
ค่ะ ค่ะ อืม คล้ายๆกับเครื่องกรองน้ำใช่ไหมคะเวลาเราทำมีถ่านมีหินละเอียดหินหยาบอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเครื่องกรองน้ำ ใช่ครับประมาณนั้นครับ
แล้วอย่างที่พี่เห็นเนี่ยก็คือเป็นกรงเหล็กใช่ไหมคะเราตั้งอยู่กับพื้นและอย่างเวลาถ้าเกิดอุทกภัยขึ้นมาจริงๆน้ำท่วมขึ้นมาจริงๆถังแบบนี้ใช้ยังไงคะน้องดิว
ใช่ครับ ก็เราจะเอากรงเหล็กนะครับไปต่อกับส้วมลอยน้ำครับเป็นข้างใต้ถังอะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาไว้ต่อกับส้วมน้ำข้างใต้ถังแล้วก็ตรงคอห่านตรงที่ถ่ายเข้าไปใช่ไหมครับก็จะตรงกับ
ค่ะ ค่ะ
รูน้ำพอดี
ท่อ
คือท่อนี้ใช่ไหมคะก็คือพอถ่ายข้างบนก็จะเป็นส้วมลอยน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้านล่างก็จะเป็นถังหมักอันนี้ใช่ไหมคะและตัวนี้อะคะและตัวนี้ก็คือ
ใช่ครับ ก็จะอยู่ข้างบนแพครับตรงพื้นแพ
อ๋อก็จะต่อขึ้นบนบ้าน
ใช่ครับ
ทีนี้เห็นบอกว่ามีช่วงเวลาแค่1 เดือนซึ่งพี่ถือว่ามันค่อนข้างน้อยเหมือนกันเนาะค่อนข้างน้อยแล้วบางทีเราทำเนี่ยแน่นอนว่าเราลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยค่ะมันจะเกิดปัญหาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเคยแบบเครียดไหมแล้วแบบว่าโอ้โหเวลาก็เร่งเข้ามาแล้วอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างน้อยครับ ก็เครียดมากๆกลับบ้านไปแม่ก็ถามว่าเป็นอะไรก็เครียดเรื่องเรียนเยอะด้วยครับเป็นม.5
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับม.5
อืม
ก็ต้องมีกิจกรรมหลายอย่าง
ก็อย่างที่ดิวว่านะครับม.5 มันเรียนเยอะนะครับผมกิจกรรมก็เยอะครับก็คือเครียดทางนู้นมาแล้วนะครับก็มาเจอนี่ก็ยิ่งเครียดนะครับบางทีมันก็ไม่ไหวนะครับก็เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
มีทะเลาะกันบ้าง
ต้องเข้าใจด้วยว่าทุกคนก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองใช่ไหมครับเอาใจเขามาใส่ใจเราอะครับ
ค่ะ อืม
ก็แบบถ้าเราไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราเราก็คงอยู่กับเขาไม่ได้เราก็ต้องคิดอย่างงี้
อืม คือเหมือนอยู่กันด้วย ทำความเข้าใจกันเนาะเพราะว่าเราเองก็ม.5
ใช่ครับทำความเข้าใจกัน
เหมือนกันก็รู้ว่าจริงๆแล้วงานเรียนมันหนักอยู่แล้วเนี่ยทุกคนก็เข้าใจเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เราก็ยุ่งๆเหมือนกันใช่ครับ เพื่อนในห้องก็ให้กำลังใจด้วยอะครับเพื่อนในห้องก็แบบเออสู้ๆนะมาถึงขนาดนี้แล้วก็ทำให้ถึงสุดๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืมก็คือเหมือนกับว่าเราเองก็ได้กำลังใจจากเพื่อนในทีมด้วยกันเองด้วยแล้วก็จากเพื่อนข้างนอกด้วยเพื่อนในห้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ฝนมันตกนิดๆหน่อยๆครับแล้วมันทำให้เตาแก๊สของเราชื้นแล้วจุดไฟไม่ได้
ค่ะค่ะ
แล้วอ้ำก็โทรศัพท์หา ทางบ้านครับโทรหาแม่แล้วก็ร้องไห้
เราทำมากกว่าการปลูกต้นไม้ เราทำมากกว่าการอนุรักษ์ เราไม่ได้ปลูกต้นไม้ เราปลูกจิตสำนึกมากกว่า